เมื่อวานครับให้ไป สี่ ตัวหน้าช่องครับก็เข้มมาถึง สี่ ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปารีสครับโบลงญาแล้วก็ลาซิโอครับตัวแถมอย่างฮันเดอร์ฟิลด์ทาวครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลย พี่ในตามหน้าช่องไปเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยกัน หน้าช่องแตกขนาดนี้ครับในครอบครัวจะแตกขนาดไหนครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นโคตรเข้ม ชุดเข้มจัดนะครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยอ่าเดี๋ยวขึ้นหน่อยแล้วกันนี่เลยพี่เวียนอยู่ในครอบครัวนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้ครับก็ที่เดิมเลย สามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอน ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอน ตัวนี้ในครอบครัวเลยเนี่ยก็แตกกันมา ห้า วันติดๆแล้วนะครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี สี่ คู่ครับมาให้เลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับไปที่คู่แรกกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับคู่แรกครับคู่ระหว่างด้านเฟยนูร์ดครับวันนี้เปิดบ้านมาทางด้านโรม่าครับคู่นี้ครับไปมองทางเจ้าบ้านเฟยนูร์ดได้เลยนะครับเพราะว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว แปด เกมติดครับหลังจากโรม่าครับเกมในบ้านดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วเหตุครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเฟยนูร์ดครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ สาม แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ที่เฟยนูร์ดได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านยังบอยครับวันนี้เปิดบ้านของด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับคู่นี้ไปมองมาทางทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนได้เลยนะครับเพราะว่า ห้า เกมหลังสุดเนี่ยเอาชนะมาได้ถึง ห้า เกมครับแล้วก็ทำประตูไปได้ถึง สิบแปด ลูกครับไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียวครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าสปอร์ติ้งลิสบอนครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับให้ไปลุ้นเม็ดสองได้เลย วันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ที่สปอร์ติ้งลิสบอนได้เลย ส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้าน เอ ซี มิลานครับวันนี้เปิดบ้านของด้านแลนครับคู่นี้ให้มองไปทางเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานได้เลยนะครับเพราะว่าคุณภาพทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยบอกฟอร์มตอนนี้นะครับถือว่าร้อนแรงเลย ไม่มีตัวเจ็บ ไม่มีตัวติดโทษแบนด้วยวันนี้ครับผมเชื่อว่า เอ ซี ครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับให้ไปลุ้นเม็ดสองได้เลย วันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ เอ ซี มิลานได้เลย ส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกัน ขอหัวใจสัก ห้าสิบ ดวงละกันตัวแถมของเราเนี่ยก็แตกกันมา สิบสาม วันติดๆแล้วนะครับสรุป สาม ทีมวันนี้ครับชอบไปทางด้านเฟยนูร์ดสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ เอ ซี มิลานจัดให้ สาม คู่แบบเน้นๆกันไปเลย หรือว่าพี่ไหนนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ที่เดิมเลย สามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอน ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอน อยากให้มาลองตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับวันนี้ครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ